สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง Fc.โมโตจีพี นะครับ อยู่เป็นเพื่อนทุกคนในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คืนนี้เจอกันดึกหน่อยนะฮะ ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆท่านตอนนี้กำลังอยู่ในบรรยากาศของการเดินทางใช่ไหม คนไหนที่ขับรถไปเองนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะง่วง ไม่ว่าจะเพลียจะอะไรก็จะต้องมีวิธีในการที่จะป้องกันนะฮะ ส่วนผมเนี่ยใช้วิธีการเคี้ยวหมากฝรั่งครับ แล้วก็ เปิดเพลงที่มันปลุกระดมมันเร้าใจหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเปิดเพลงซึ้งๆนะครับ ผมใช้วิธีนี้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางช่วงกลางวันหรือกลางคืน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปในฐานะของผู้โดยสารนะครับ จะไปรถทัวร์จะไป รถไฟจะไปในคนมีคนขับให้เนี่ย อันนั้นก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ รถติดก็ไม่ต้องคิดมากนะฮะ นอนพักผ่อนกันไปยาวๆเลยเนาะ พรุ่งนี้จะมีการไลฟ์สดนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทย ผมไม่ชัวร์ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงนะฮะ หมายถึงว่าช่วงเวลานะครับตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้แน่นอนล่ะ แต่ถ้าได้ตอนที่สายๆหน่อยก็น่าจะดีนะครับ เดี๋ยว ยังไงเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปไหนนะครับ หรือว่ามีเวลาว่างก็มาติดตามมารับชมมาพูดคุยกันแบบสดๆได้ในปีใหม่ไทยพรุ่งนี้กันนะครับ แต่ค่ำคืนนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับคนที่เดินทางแล้วกันเนาะ จะหยิบยกเรื่องราวของคนบ้าทีมครับ Suzuki มาเล่านะฮะกับผลงานอันยอดเยี่ยมของนักแข่งสองคนนะครับ ทีม Suzuki เป็นทีมโรงงานนะครับที่ไม่มี ไม่มีทีมรองเหมือนทีมโรงงานอื่นๆเขานะฮะ ไม่มี ทีม satellite เหมือนกับดูคาติเหมือนกับยามาฮ่าเหมือนกับ Honda เหมือนกับ เค ที เอ็ม ทั้งที่เมื่อไม่นานนี้พวกเขาเป็นถึงทีมระดับแชมป์โลกนะครับ นั่นก็บ่งบอกถึงนะฮะว่าอาจจะมีความไม่พร้อมเรื่องของงบประมาณนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า Suzuki เนี่ยจะไม่สามารถต่อยอดความสำเร็จได้จากการเป็นแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบ ของโจอัน เมียร์นะฮะ แม้ <coughs> พวกเขาจะเสียแชมป์ไปใน <coughs> ในปีที่แล้วเนี่ย แต่นั่นก็คือเป็นการเสียแชมป์ที่ต้องยอมรับว่ามีความเสียเปรียบทีมใหญ่ๆทีมโรงงานหลายๆทีมนะฮะ มัน เกินที่จะต้านจริงๆ ปัญหาทั้งการไม่มีผู้จัดการทีมนะครับ ทั้งการพัฒนารถที่ มันติดๆขัดๆนะฮะ แต่พอมาในปีนี้กลับมา full team เต็มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับการได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มานั่นก็คือลิวิโอ ซัปโปนะครับ เป็นกุนซือจอมเก๋าที่เคย พาดูคาติยิ่งใหญ่มาแล้วระดับแชมป์โลกนะครับ พาฮอนเรปโซฮอนด้ายิ่งใหญ่มาแล้วระดับแชมป์โลก ดังนั้นคราวนี้นะครับมารับหน้าที่นะฮะในการดูแล Suzuki เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคลากรสำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างที่ Suzuki ขาดไปในปีที่แล้ว แล้วก็นำมาซึ่งผลงานที่ดีงามตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ สี่ สนามผ่านไป Suzuki เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ด้วยการมีคะแนนนำประเภททีมอยู่ตอนนี้นะฮะ หกสิบ กว่าแต้มเนี่ยก็ ขึ้นนำ Red Bull เค ที เอ็ม อยู่นะครับก็ตามหลังกันแค่หลักหน่วยนะฮะแค่ไม่กี่ไม่กี่แต้มเท่านั้นเองนะแต่ก็ถือว่าขึ้นนำไงฮะ แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นชนะครับแต่โพเดียมสองครั้งของนักแข่งหมายเลขสี่สิบสอง อาเล็กซ์ รินนะฮะถือว่า เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าไม่ได้มาเล่นๆและปีนี้ห้าสี่สองนี่โหดจริงครับผลงานของหมายเลขสี่สิบสองคนนี้นะครับในสี่สนามสนามแรกจบอันดับที่เจ็ด นะครับที่กาตาร์สนามที่สองที่อินโดนีเซียในสนามที่ฝนตกนะจบอันดับที่ห้าครับ แล้วก็ที่อาร์เจนตินาจบโพเดียมอันดับที่สามนะครับก่อนที่ล่าสุดที่เท็กซัสเนี่ย จะจบโพเดียมอันดับที่สองก็เรียกว่าผงาดนะครับแซงหน้าสูบวีโอ้หลายต่อหลายคันนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ใช่ทีมที่ทำวันเสาร์ได้ดีนะฮะกล่าวคือไม่ได้สตาร์ทในแถวหนึ่งแถวสองแต่ก็สามารถที่จะออกสตาร์ททอนอันดับได้ดีสามารถที่จะมี pace ที่นิ่งนะครับ สามารถที่จะยืนระยะได้นั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับรินส์แล้วก็หลายๆคนเชื่อว่า จากการที่ top speed รถเนี่ยมันดีงามขึ้นจะสังเกตได้ตั้งแต่ที่กาตาร์นะครับนักแข่งหมายเลขสี่สิบสองคนนี้นั้นสร้างเซอร์ไพรส์สร้างปรากฏการณ์ก็คือ กลายเป็นนักแข่งที่ทำ top speed ได้สูงสุดในที่นั่นนะฮะปกติ top speed สูงสุดเราจะนึกถึงดูคาติไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งละทั้งฮอเฮมาตินทั้งโยฮันซาโก้ทั้งแจ็คมิลเลอร์ทั้งเปโก้จะเป็นประมาณนั้นหรือแม้กระทั่ง เค ที เอ็ม แต่ไงกลายเป็นว่า GSX-RR ของ อาเล็กซ์ รินหมายเลขสี่สิบสองนี่โอ้โหนะฮะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับไปทำอะไรมาทำไมถึงแรงจัง แล้วก็ด้วยความที่เครื่องยนต์มันแรงขึ้นก็เลยเรียกว่าอาจจะไม่ได้เค้นศักยภาพของรถให้มันเกินขีดจำกัดมากเกินไปในทางตรง เป็นผลทำให้เจ้าตัวฟอร์มนิ่งขึ้น จากปีที่แล้วเนี่ยมันเรียกว่ามีสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ย่ำแย่ของเจ้าตัวนะครับก็คือพลาดล้มแล้วก็เจ็บยาว หายไปเลยนะครับคะแนนในช่วงต้นเนี่ย ทำให้โจอัน เมียร์ก็อาจจะดูโดดเด่นกว่าขึ้นมาแต่พอมาในปีนี้กลายเป็นโจอัน เมียร์นะฮะที่ ฟอร์มอาจจะ drop ลงไปกว่าเดิม จะบอกว่า drop ลงไปกว่าเดิมก็ไม่ใช่ drop ลงไปกว่าเดิมฮะต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะยังเทียบรินยังไม่ได้นะฮะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับเพราะว่าโจอัน เมียร์ก็จบอันดับที่หก ในสองสนามแรกนะครับแล้วก็มาจบอันดับที่สี่ในสองสนามต่อมานะฮะ ก็เลยทำให้คะแนนประเภททีมของพวกเขาตอนนี้ขึ้นนำเลยครับขึ้นนำจ่าฝูง <coughs> ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแซงหน้าทีม โรงงานใหญ่ๆกันได้เลยทีเดียวนะฮะ รินก็บอกนะครับว่าในเท็กซัสนะฮะที่อเมริกาที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็เรียกว่าต้องต่อสู้กับสองคนหลักๆเลยนะครับทั้งอิเดบาสซินีนะฮะผู้ชนะ แล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะครับคนที่เขาแซงไปในช่วงรอบสุดท้ายในแค่เหลือแค่ไม่กี่โค้งเนี่ย เขาก็กล่าวถึงคู่แข่งทั้งสองคนนะครับในรายของบาสซินีเนี่ยเขาบอกว่า บาสเตียนนี่เป็นคนที่ขับได้ชาญฉลาดมากนะครับแล้วก็รู้จักบริหารจัดการยาง ซึ่งเขาวิ่งตามเนี่ยเขาสังเกตได้นะครับอ่าเขาสังเกตได้ตรงนี้ว่าเหมือนประมาณว่ามี pace race ที่นิ่งแล้วก็ไม่ได้ว่าผลีผลามอะไรนะครับคือขับไม่ใช่ว่าบู๊แหลกลานนะคือคือรอเอาจังหวะช่วงท้ายๆนะฮะ ในส่วนของแจ็คมิลเลอร์เองนะก็แจ็คเป็นคนที่แซงยากมากยากมากๆนะครับรินบอกแบบนั้นเพราะว่าแจ็คเป็นคนที่เบรกได้ เขาเรียกว่ามีสไตล์การเบรกที่ซับซ้อนดี ดังนั้นมีสไตล์การเบรกแบบนี้มันมันมันถึงได้แซงยากมันถึงได้ขึ้นยากไงฮะอาจจะเป็นการบังเหลี่ยมบังลายที่คันที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอาจจะ อาจจะหมายถึงว่ายุ่งยากขึ้นไงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ารถของ Suzuki เนี่ย แม้ว่ามันจะแรงขึ้นนะครับแต่จะเอาไปเทียบกับดูคาติแบบวัดกันแบบปอนต่อปอนเลยเนี่ยนะฮะ มันก็ยังยากอยู่มันอาจจะแรงได้แค่ในบางช่วงเท่านั้นนะฮะแต่ด้วยความที่ character ของสนามที่นี่นะฮะออสตินอเมริกานะครับ Circuit of the America ที่นี่เนี่ย ทางตรงยาวกว่า หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากนะฮะที่จะขึ้นไปแล้วจะแบบว่าฉกชิงความได้เปรียบ ถ้าใครที่สังเกตดูดีๆใครที่จ้องมองการ battle กันระหว่างรินกับทางแจ็คมิลเลอร์หรือว่ารินกับทางบาสเตียนินี่เนี่ยจะเห็นนะครับว่า แพ้ทางทุกสิ่งอย่างเลยฮะอัตราเร่งเนี่ยฮะ career speed ออกมัน เรียกว่าดูคาติพุ่งปรูดไปใน Suzuki จะค่อยๆตามมา หรือถ้าเป็นจังหวะที่ Suzuki มาดีนะครับในคันข้างหน้าเนี่ยพุ่งเข้าไปเนี่ย สุดท้ายก็โดนตามเก็บได้แค่ในไม่กี่ร้อยเมตรดีอ่ะ นั่นก็คือมันบ่งบอกว่าแรงแค่ไหนสูบเรียงก็เป็นสูบเรียงวันยังค่ำใช่ไหมฮะทุกคนไม่สามารถที่จะไป ต้านพละกำลังอันมากมายมหาศาลของสูวีโดยเฉพาะดูคาติได้ใช่ไหม รินก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเรียกว่าใช้เบรกด้านหน้าเนี่ยหนักมากฮะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะเสียเปรียบดูคาติ กล่าวคือเป็นการยกลึกเป็นการเบรกได้หนัก อย่างเช่นว่าทางตรงที่โผล่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องเบรกให้มันช้าลง จะไปชิงเบรกเร็วไม่ได้ถ้าชิงเบรกเร็วเนี่ยอัตราเร่งของคุณเพิ่มขึ้นมามันเพิ่มขึ้นช้ากว่าดูคาติไงดังนั้นคุณจะต้องปล่อยรถให้มันไหลลงไปลึกๆหน่อยแล้วค่อยมาแตะเบรกมันแลกมากับความเสี่ยงก็คือคุณจะต้องเอารถให้อยู่คุณจะต้องเบรกให้หนัก แล้ว Suzuki เองก็ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของแชสซีที่ดีฮะ Suzuki อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาในโค้งสักเท่าไหร่ครับ แล้วถ้านักแข่งเนี่ยเอารถอยู่นะครับค้นพบ balance ที่มันลงตัวนะครับค้นพบ limit ที่มันโอเคที่สุดในการเบรกเนี่ย มันก็จะทำให้กลายเป็นแบบว่าลดความเสียเปรียบลงจากที่จะเสียเปรียบมากถ้าไปเทียบกับยามาฮ่านี่ยามาฮ่าเสียเปรียบค่อนข้างเยอะแบบชัดเจนมากเลยนะฮะ ไม่สามารถที่จะเบรกได้ดีเท่าไหร่ด้วยเพราะว่า grip ยางก็ไม่ดีนะฮะ แล้วก็ top speed อัตราเร่งก็เอาง่ายๆยามาฮ่ายังแพ้ยังแพ้ Suzuki อยู่โอ้ระดับหนึ่งเลยนะไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะครับระดับหนึ่งเลยฮะ แต่ Suzuki นี่ก็มาเหนือกว่ายามาฮ่าแต่ก็ตามหลังสูบวีอยู่นิดหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นการที่รินเขาใช้เทคนิคนี้นะครับเบรกหนักยกลึกเนี่ย มันก็ทำให้เขาลดทอนความเสียเปรียบลงแล้วก็ทำให้สามารถที่จะไล่บี้กับดูคาติได้หลายคันเอางี้แน่ๆก็คือทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ยเสร็จรินหมดนะครับถ้าเราตัด บาสเจนินี่ออกไปสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแจ็คมิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็น เปโก้ไม่ว่าจะเป็นฮอเฮมาตินไม่ว่าจะเป็นโยฮันซาโก้สี่คันเนี่ยรินฟาดเรียบเลยฮะโอ้โห ไม่ธรรมดามากๆครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะมีความนิ่งมากมายเพียงใดเขาก็บอกนะฮะว่า ในช่วงฤดูหนาวนะครับช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ใช้เวลาอยู่กับยิมนะครับฝึกซ้อมทั้งร่างกายและสิ่งที่เขาได้มาก็คือสภาพจิตใจสมาธิ ซึ่งแน่นอนนะฮะเราได้เห็นว่านักแข่งคนนี้เป็นนักแข่งจอมบู๊ที่เรียกว่าทำ ผลงานได้น่าผิดหวังมากในปีที่แล้วหลังจากที่ไปพลาดล้มสนามแล้วสนามเล่านะครับด้วย อันดับที่ตอนที่ล้มเนี่ยอยู่อันดับดีๆอยู่อันดับหัวแถวทั้งนั้นนะฮะหลายคนก็สบประมาทเขาไว้ว่าอืมไม่น่าจะไปได้ไกลหรือจะโดน Suzuki ลอยแพอย่างไรหรือเปล่านะฮะ ดังนั้นตรงจุดนี้นะครับก็คงจะไปซุ่มฝึกวิชานะครับไปฟิตร่างกายในยิมอ่าแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของสมาธิเรื่องของการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ดีมันก็สุขุมขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคุณพ่อหรือเปล่าฮะจริงๆก็ก็เป็นคุณพ่อมานานแล้วจะเป็นปีกว่าแล้วใช่ไหมฮะอาจจะเป็นในเรื่องของตรงนี้ ก็ไม่ไม่ทราบนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือ นิ่งขึ้นเยอะนะครับเราได้เห็นนะฮะว่าถ้าวัดกันจริงๆในสี่สนามมันจะมี character ทั้งสนามแห้ง ทั้งสนามเปียก ทั้งสนามทางตรงสั้นทางตรงยาว ดูเหมือนว่าดูคาติเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดโดยอิเนียบาสตินินี่นะฮะเขาชนะสนามที่หนึ่งกับสนามที่สี่ในสนามที่มีทางตรงยาว แต่สนามที่ฝนตกเขาก็ไม่มาครับสนามที่เรียกว่ามีทางตรงที่อาจจะแบบว่ามีโค้งที่เยอะๆนะครับอย่างอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยมีอุณหภูมิที่มันแตกต่างออกไปเขาก็มาไม่ค่อยดีนักนะครับคือเขาจบสนามสองก็จบอันดับที่สิบสนามสามที่อาร์เจนตินาเขาก็จบอันดับที่สิบครับในขณะที่รินกับเมียเนี่ย จบอยู่ในระหว่างที่ ที่สามถึงที่หกก็จะวนอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นก็คือถ้าจะบอกว่า GSX-RR เนี่ยก็คือรถที่ไปได้ในทุกสนามไม่ว่าจะเป็นทางตรงสั้นทางตรงยาวไม่ว่าจะเปียกจะแฉะ ผมกล่าวนี้ก็คงจะไม่ไกลเกินความจริงนักใช่ไหมฮะดังนั้นบอกในในแบบนี้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะฝันถึงแชมป์โลกได้ไหม ตอนนี้คะแนนสะสมแบตเตอรี่นี่ขึ้นนำอยู่ครับรินตามมาที่สองตามหลังเดอะบีทอยู่ห้าแต้ม ห้าแต้มถือว่าไม่เยอะความจริงแล้วอันดับห้าอันดับหกอ่าหกอันดับแรกมันไม่เยอะครับทุกคน ไล่ตั้งแต่แบสเจนินี่ลงมารินลงมา ทั้ง เค ที เอ็ม ทั้งทั้งดูคาติทั้งยามาฮ่าของแฟบเนี่ย ทุกคนก็ตามหลังกันแค่ยังไม่เกินยี่สิบแต้มดีนะฮะทุกคนดังนั้นแค่สี่สนามผ่านไปนี่มันมันยัง มันยังตัดสินอะไรไม่ได้มากมายนะครับว่าใครจะมาแต่ถ้าถามผมว่า Suzuki มีโอกาสไหม ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องปรับปรุงมันก็คือมีแค่อยู่อย่างเดียวนะผมเชื่อว่าน่าจะมีแฟนๆ Suzuki หรือว่า หลายๆท่านอาจจะไม่ได้เป็นแฟน Suzuki โดยตรงก็ตามเนี่ย อาจจะรู้สึกเสียดายว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราคิดว่าย้อนไปสมมุติว่าทาง Suzuki เขาสามารถที่จะทำวันเสาร์ได้ดีล่ะ เขาออกสตาร์ทไม่ต้องเป็นแถวหน้าก็ได้แค่แถวสองเนี่ยนะครับออกสตาร์ทคันที่สี่ที่ห้าเนี่ย แบบนี้มันจะมีโอกาสชนะได้มากกว่านี้ไหมผมคิดว่ามันมันมีโอกาสสูงแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าในตอนนี้ ไปออกคันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยกว่าที่จะโผล่เข้ามา หรือบางทีออกมาก็ ก็ไม่ได้อันดับตกลงนะแต่มาอาศัยไล่แซงพอไล่แซงเสร็จปุ๊บมัน มันก็เสี่ยงกับการเค้นศักยภาพของรถหนักเกินไป คือการเรียกว่าไล่แซงมาหนักเกินไปนี่มันก็ทำให้ยางมันหมดได้ง่ายๆนะฮะ มันทำให้ประสิทธิภาพของยางเนี่ยมันลดลงอย่างมาร์คมาร์เกซเราได้เห็นใช่ไหมครับว่ามาร์คเองเนี่ยก็เคี่ยนแบบเต็มๆเลยนะฮะเคี่ยนมาตั้งแต่อันดับบ๊วยนะครับมาจนถึงอันดับหกแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ไกลกว่านี้อีก ผมก็ยังมองว่าต่อให้มีรอบมากกว่านี้มาร์คก็น่าจะไปได้แค่นั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ายางมันก็เกิน limit ของมาร์คแล้วนั่นก็คือ มันผมพยายามจะสื่อกับทุกคนว่า ก็ถ้าไม่มีการไล่แซงอะไรได้เยอะเกินไปแล้วก็สามารถที่จะจบอันดับได้เร็วๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากๆเนี่ยมันก็เป็นการ เขาเรียกว่าบริหารจัดการยางอีกแบบนึงเป็นการทำให้ยางเนี่ยมีประสิทธิภาพไปจนถึงรอบท้ายๆแล้วก็สามารถที่จะมาใส่หนักๆได้ ดังนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งที่แก้ไม่ตกจะบอกว่าเป็นที่นักแข่ง เอาความจริงแล้วเนี่ยผมว่าทั้งอาเร็กลินทั้งจอห์นเมียนะฮะเขาทำได้ดีในแค่วันแรกครับก็คือวันศุกร์ วันศุกร์เขาจะโผล่มาให้เซอร์ไพรส์แต่พอจะ final กันจริงๆใน เอฟ พี สาม เนี่ย เอฟ พี สาม ส่วนมากเลยนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินครับว่าใครจะเข้า คิว สอง ใครจะเข้า คิว หนึ่ง ใครจะหลุดใคร คิว สอง แล้วจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้จะจะเริ่มได้เห็นนะครับว่ามีปัญหา แล้วพอเข้ามาไปใน คิว สอง เนี่ยต่อให้หลุดไปคันที่หกที่เจ็ดก็ตามเนี่ยก็มักจะอยู่อย่างนั้นนะครับมักจะอยู่ประมาณเต็มที่ก็หกกับเจ็ด มันอาจจะเหมือนประมาณว่าการ set up รถหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะอยู่แค่นี้มันอาจจะไปได้ไม่ไกล นักแข่งเขาก็พยายามเต็มที่ในส่วนหนึ่งแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่ามีจอม จอมคว้าโพเนี่ยหลายคนไม่ใช่มีแต่แฟบคนเดียวนะครับตอนนี้ก็ต้องเพิ่มไปฮอเฮมาตินนะฮะที่โผล่เข้ามาเพิ่มดูคติเข้ามา เหล่านี้มันก็มาตัดโอกาสนะฮะ จากที่คิดว่าเวลาน่าจะขึ้นมาใน top สี่ top ห้าได้เนี่ย ก็เจอเหล่าๆดูคติทั้งหลายโผล่เข้ามาแฟบเองก็ ถึงแม้จะคว้า pole ไม่ได้ดีงามเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาเนี่ยแต่ก็ยังอยู่ในการลุ้นหัวแถวในในการคว้า pole เช่นเช่นกันมันก็เลย ผลักดัน Suzuki ลงไปนะครับทีละหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับลงไปเนี่ยจากที่จะเป็นลุ้นสี่ลุ้นห้าก็กลายเป็นลุ้นเจ็ดลุ้นแปดเหมือนเดิมนั่นก็คือสิ่งที่ยังเติมไม่เต็มสักทีนะฮะ แต่ที่แน่ๆก็คือมาในรูปแบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นเหมือน ซ้ำกรณีของโจอัน เมียร์เพื่อนร่วมทีมของเขานะครับอาเล็กลินในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้ก็คือ ไม่ได้ชนะอะไรมากมายเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าเก็บกินโพเดียมอยู่แบบนี้ตลอดตลอดเราสังเกตเห็นได้นะครับว่าสี่สนามผ่านไปเนี่ย ก็เรียกว่าผู้ชนะก็มีซ้ำไปหนึ่งคนก็คือบาสเตียนินี่นะครับนอกนั้นก็คือโพเดียมก็มีซ้ำก็คือตัวเขานี่แหละแต่คนอื่นก็จะไหลกันขึ้นมาหมดนะครับมันบ่งบอกถึงความไม่นิ่งไง มันบ่งบอกว่าโผล่ขึ้นมาโพเดียมในในสนามนี้สนามหน้าเนี่ยอาจจะไม่เห็นอีกก็ได้ มัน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 เป็นข้อดีของคนที่นิ่งไงฮะถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาไม่นิ่งในแบบนี้มันเป็น moment ในปี สองพันยี่สิบ ที่โจอัน เมียร์ชนะแค่ครั้งเดียวแต่สามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้ ดังนั้น Suzuki อาจจะมาแนวเดิมนะฮะจะเข้าอีกรอบเดิมหรือเปล่าอันนี้มันก็น่าคิดน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือปีนี้อาเล็กลินนะครับก็ได้ใจ เอฟ ซี คนบ้าทีมไปเต็มๆนะครับเพราะว่าลีลาการขับที่บู๊ที่ดูเดือดของตัวเขาเนี่ย หลายๆคนก็พูดกับผมว่าคนบ้ามันต้องขับแบบนี้มันต้องลุยแบบนี้แต่เห็นไหมล่ะฮะมันลุยแบบนี้มันก็ล้มคว่ำตลอดไงแต่ปีนี้ไม่ล้มไงฮะบู๊แล้วไม่ล้มนี่สิฮะเป็น นิมิตหมายอันดีงามมากมายนะครับที่จะกลับมาทวงคืนแชมป์โลกหรือเปล่านะครับก็รอดูว่าจะมิ่งเท่าไหร่นะ เอาทุกคนครับ MotoGP จะกลับมาอีกครั้งนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนก็ประมาณสัปดาห์กว่าๆจากนี้ไปนะฮะ สัปดาห์นั้นจะกลับมาพร้อมกับสามรายการเช่นเคยนะครับผมก็คงจะปวดเสียนเวียนแก้วอีกแล้วล่ะ เอฟ วัน ก็จะมานะครับ World Superbike ก็จะมาด้วยเช่นกันดังนั้นก็มีเวลาเตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่ยาวนานนะครับผมเองก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะทุกคน ไม่ได้เดินทางกลับบ้านนะครับที่ขอนแก่นเพราะว่ากลับไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เมื่อสัก สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็มี plan จะกลับอยู่ประมาณอาจจะเป็นปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นก็ หยุดยาวสงกรานต์แบบนี้ก็ standby รออยู่ที่ศรีราชาแหละฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะไป survey ที่ไหนหรือเปล่าในพรุ่งนี้นะฮะอยากจะไปไลฟ์สดนอกพื้นที่เหลือเกินจะพร้อมหรือหรือเปล่าแต่ถึงไม่ได้ไปก็จะจะต้องไลฟ์สดนะครับจะมาสวัสดีปีใหม่กับทุกคนนะฮะก็อยู่เป็นเพื่อนทุกคนในแบบนี้อยากจะพูดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเข้าใจว่าหลายๆคนก็เดินทางแล้วถ้าเกิดว่ากลัวจะง่วงจะอะไรก็เปิดคลิปผมรันยาวๆไปเลยนะครับอยู่เป็นเพื่อนทุกคนดึกๆดื่นๆได้นะฮะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับในส่วนของการไลฟ์สดนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ว่างก็มาร่วมคุยกันได้นะครับเดินทางสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ